พี่สาวป่วยหนักมาปฏิบัติเองไม่ได้
เดี๋ยวนะ เนี่ยตั้งใจจะมาสื่อถึงพี่สาวเหรอ
จ้าค่ะหลวงพ่อ
พี่สาว
เป็นริดสีดวงหนัก
ตายไปแล้ว
ยังไม่ตายเจ้าค่ะหลวงพ่อแต่ว่าอาการหนัก
ยังไม่ตาย
ถ่ายเองไม่ได้
อาการหนัก
แล้วก็ฉี่ก็กระปิบกระปอย
ตอนนี้นอนอยู่ที่ไหน
ที่บ้าน
ท่านเทวดา
เป็นโรคหัวใจด้วย
สงสารพี่สาวอยากจะรู้ว่าพี่สาวมีอะไรจะขอแก้ไขคืนให้ได้ไหมณเวลานี้อายุ65ปี
ชื่อสุวัจนีใจรอด
ป่วยหนักถ่ายเองไม่ได้เดิน ไม่ได้เดินแล้วลำไส้หลุดแล้ว ออกมาทางทวารหนักเป็นโรคหัวใจ นี่ถือตัวเธอเหรอ
พี่สาวค่ะ
ตัวพี่สาวโรคมากมายฉี่ไหลกระปิดกระปอยไขมันพอกตับ มีทางที่จะให้พี่สาวดีขึ้นบ้างไหมหากน้องสาวจะมาขอแก้ไขให้
ไม่มีท่านเอ๋ยกรรมใครกรรมมันเลยนั่นแหละหนา นางต้องเสวยกรรมแหละคราเพราะกรรมเคยทำไว้แล
ไปทำกรรมอะไรไว้
ไม่ยากเลยท่านเอ๋ย เห็นเป็นเช่นนี้หนา นางเบียดเบียนสัตว์นั่นแหละคราแทงไส้แทงพุงมันนั่นแหละหนา ท่านเคยเห็นไหมเล่าเอ๋ยอันมนุษย์เลยนั่นแหละหนา ล่าสัตว์มาได้ใช่ไหมคราเอาไม้ทิ่มแทงหนาทะลุทะลวงแลผ่าท้องผ่าไส้อีกท่านเอ๋ยกรรมนั่นเลยจึงส่งผลนั่นแหละหนาทำมาตั้งแต่เกิดยันตายแหละครากรรมนั่นหนาจึงมากมายเช่นนั้นแล
ชาตินี้เขาทำบ้างหรือเปล่า
ไม่ได้ทำเลยเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ชาตินี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
พูดถึงอดีตท่านเอ๋ย
อดีตชาติ
พอชาตินี้เลยมาเสวยนั่นแหละหนาชาตินี้ต้องเสวยกรรมนั่นแหละคราต้องทุกข์ทรมานหนาเช่นกันนั่นแหละ
มี กับไปวุ่นวายอยู่กับลำไส้บ้างทวารหนักบ้างโรคหัวใจบ้างกระปิดกระปอย
ท่านลองดูนึกถึงไม้แหลมๆทิ่มแทงทะลุนั่นแหละหนอ มันจะเจ็บปวดรวดร้าวไหมล่ะพอไม่แตกต่างกันหนอเช่นนั้นแหละ
พี่เธอไปสร้างกรรมในอดีตชาติมาเขาจึงป่วยสารพัดโรคเลยนะเวลานี้ แทบจะนอนอยู่บนเตียงแล้วใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะ มีหนทางที่จะเบาบางใช่เจ้าค่ะ
เคลื่อนไหวแทบไม่ได้แล้ว
มีหนทางที่จะช่วยบรรเทา
อ้าวเหมือนทั้งที่ท่านเทวดาบอกอ่ะ เวลาล่าสัตว์มาเสร็จปั๊บ เอาไม้ทิ่มแทง รูเขาเลยลากไส้ออกมา ทั้งตับไตไส้พุง <laughs> ทรมานสัตว์ เวรกรรมเลยส่งสะท้อนกลับไป พี่เธอเลยไปเจออาการตับไตไส้พุงเสียหายหมดเลยใช่ไหม ถ่ายไม่ออกอีกด้วย อ้าว ในฐานะน้องสาว ขอช่วยอะไรได้บ้าง
ท่านเอ๋ยช่วยได้ก็แค่นั้นเพราะกรรมนั้นตัวเขาเองนั่นแหละหนาเพราะกรรมนี้ชาตินี้นั่นแหละครับต้องเสวยนั่นแหละหนาและท่านเอ๋
ก็ขอแบ่งเบาไปเท่าที่ได้ก็แล้วกัน
ทำไปเถิดความดีนั่นแหละหนอ อุทิศบุญกุศลนั่นแหละพอ ให้กับสรรพสัตว์หนอในตัวเขาแล แต่ไม่ได้ว่าจะหายขาด หรือจะกรรมนั้นขาดนั่นแหละหนอ เขาต้องชดใช้นั่นแหละพอ ความทุกข์ทรมานหนอต้องเจอกันแล
เอาเป็นว่า เธอจะช่วยเขาก็ช่วยไป ได้เท่าที่ได้แต่พี่เธอมันกำหนักแล้วคงจะไม่ฟื้นเป็น100%ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเพราะตัวเขาเลยนั่นแหละหนาต้องสำนึกผิดอีกนั่นแหละค่ะหากเขาหนาไม่ทำเช่นนั้นแล กรรมนี้หนอก็ต้องส่งผลเอ่ยให้รู้เลยว่าเขาต้องชดใช้แหละท่านแล
จะทำได้อะไรได้บ้างเท่ากี่วันเพื่อที่จะให้เบาบางลงบ้าง
ไม่มีเบาไม่มีบางท่านเอ๋ยตอบไม่ได้เลยนั่นแหละหนอกรรมคือกรรมนั่นแหละพอสุดแล้วแต่มนุษย์หนอจะทำแล
เธอจะทำแค่ไหนก็ทำไป มีกำหนดหน่อยไหมว่ากี่วัน
ไม่มีกำหนดท่านเอ๋ยทำไปตลอดเลยนั่นแหละหนาทำแล้วอย่าหวังผลนั่นแหละครับหากเจ้าหนาทำดีนั่นแหละเอ๋ยหากหวังผลแหละท่านเอ๋ยผลบุญเลยจะไม่ส่งผลแล
ทำไปทั้งในชีวิตนี่แหละ อ้าวเธอกับเขาอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
อยู่ด้วยกันเจ้าค่ะ บ้านใกล้กัน
บ้านใกล้กันแล้วเขามีครอบครัวเปล่า
เจ้าค่ะ มีแต่ลูกสาวเจ้าค่ะ
มีลูกสาว
ลูกสาวเจ้าค่ะ
แต่เธออยู่กับเขามาตลอดใช่ไหม
เจ้าค่ะเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแม่ตายตั้งแต่ยังเล็ก
นะเธอก็ถือว่าไปตอบแทนบุญคุณเขาด้วยการ อะไรวะ ด้วยการรักษาศีลภาวนาและอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรของพี่สาวไปตามนี้
เจ้าค่ะ
ไปได้
ให้เขามันปล่อยสัตว์น่ะท่านเอ๋ยเพราะเคยเข็นฆ่ากันเลยนั่นแหละหนาปล่อยได้ไม่มีกำหนดแหละค่ะทำไปเถิดหนาจนตายแล
ทำไป
เจ้าค่ะ
ร้อยรายต่อไป